สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะเจอกันที่ เอ่อ อ่าวหมูครับจันทบุรีครับวันนี้มาลงเรือจะออกไปตกหมึกเอ้ยจะออกไปตกปลานะครับ วันนี้ก็ มากับเสี่ยแซมนะครับเสี่ยแซมเขา เช่าเรือออกไปตกปลานะครับพอดีแซมเขาโทรไปชวนนะครับไม่ได้อ่าเป็นคนเช่าเรือเองนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้ชวนพี่น้องสักคนนะว่าไปตกปลานะพอดีแซมเขาชวนนะผมก็เลยมากับเขานะครับ โอเคก็มีก็มีนี่น้องพอดมาด้วยนะครับมาลงเรือตกปลาครั้งแรกนะ <laughs> คอยลุ้นดูกันนะวันนี้ <laughs> ว่าจะ <laughs> อ้วกหรือเปล่า <laughs> สู้ไหมครับ สู้ไหม เฮ้ยอย่าทำหน้าอย่างนั้นดิ
สายหัว
<laughs> ก็คอยติดตามรับชมคลิปกันนะครับยาวๆนะครับคืนนี้ก็ ออกไปตกปลาอยู่กลางนู่นแหละเราไม่ได้ได้หมึกนะเพราะว่าแซมสั่งหมึกไว้แล้วนะครับสองร้อยห้าสิบตัวตัวละยี่สิบบาท เดี๋ยวจะได้จัดหมึกหมึกช็อตหมึกช็อต <laughs> จัดไปพี่น้องวันนี้ตกปลาเด้อวันนี้ตกปลา อันนี้เรากำลัง ทอยหมึกมาไว้อยู่ครับ นี่เสี่ยเสี่ยแซมเขาซื้อหมึกไว้ครับไม่คืนนี้เราไม่ต้องไปไดหมึกนะ
ครับ
แต่ว่าเขาเอาหมึกขังไว้
ไปจัดเลย
ที่บ้านทางโน้นนะครับแล้วเขาก็เอารถ
ใหญ่
ทอยหมึกมาเอามาลง
น่าจะเป็นอาหารคนมากกว่าปลาผมว่า
ลงนี่ก่อนนะครับ
เสียดาย
โอ้ใหญ่มากครับหมึก ไปแล้วครับ เรือออกแล้วครับออกเรือแล้วครับพี่น้องครับ น้องพอดเป็นไงครับ ตื่นเต้นไหมลูก <laughs> เออออกเรือแล้วนะครับ จุ่มเป็นตัวเดียวกันตัวเดียวเอา
ปอดใหญ่ ปอดใหญ่เกินไปไหม
ดูจุ๊บ
จุ่มลงไปแล้วครับชั่วชั่วฟังเสียงครับฟังเสียงครับ โอ้โห น้องพอดร้องก่อนเลยครับ <laughs> พอดวิ่งหนี หมึก
เดี๋ยวกินทุกคนจะกิน
หมึกช็อตนะหมึกช็อตนะครับ
ก็จะหิวหายแล้วก็ไม่มีใครสนใจ
นี่ครับ
โอ้ต้องเอาไอ้หนังออก
<laughs>
เผ็ดใช่ไหม
แต่ถ้าจะให้อร่อยต้อง
เป็นไง ต้องลองใช่ไหม
บอสต้องลอง
เอาดำปีอย่างนี้นะครับ
ขวาละ
อืม
น้ำจิ้มมาสั่งน้ำจิ้ม ไม่ใช่ปากเด้อ
ปากเลอะด้วยนี่
ของแท้แจ๋ว
เอาถ้างั้นก็เกี่ยวให้หน่อยนะ
เกี่ยวหางแล้วก็เกี่ยวหัวครับ
เกี่ยวคอ
เออตรงคอมันนี่แหละนิดเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็หย่อนลงไปเลย เอกไดวิ่งก็ถ่ายคลิปไปก่อนครับช่วงนี้ อ้าวหนึ่งสองสามตุ้ม ตรงนี้น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ประมาณ
ยี่สิบนี่แหละ
ถึงไหมถึงยี่สิบเหรอ ประมาณสิบกว่าๆไม่ถึงยี่สิบหรอก
ยี่ยี่ดูสี
อ๋อรอไปสองสีเลยใช่ไหม
สองสีกว่า
สองสีนิดนิด เอาแล้วตัวแรกตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกตัวแรกมาแล้ว เสี่ยแซมงัดนะครับ งัดงัดขึ้นมาครับ
โอ้ยกัดมือ
ครับ
กัดมือเหรอ เดี๋ยวเจอ
ใจเย็นครับใจเย็น
เดี๋ยวเจอกัดมือเหรอ
จริงเหรอติดเลย
โอ้ โหปลาอะไรแต่
ฮะ
น่าจะอังเกย
ไอ้ตรงทาง
น่าจะอังเกย
อันเกยเปล่า รอลุ้นกันนะครับ
โอ้
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเยอะมาเรื่อยๆครับ
ไม่ใช่เป็นพวกไปข้างล่างนะ
กินเลยกันจะตั้งสายไม่กินเลย
ไอเอาอะไรมาเกี่ยวปลาหรือว่าเอาไงตักเอา
มาแล้ว
มาแล้วครับโอ้เห็นขาวๆไปแวบครับ
เอาอะไรตักอ่ะ อุ้ยปลาแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึง
อะไรอ่ะ ไม่เหมือนกระมงเหมือนโอ้ไม่ใช่
ไอ้เกยเปล่า ได้มาแล้วได้มาแล้วลีดไอ้นั่นเราจะหน้าชิ่งเราจะยาวหน่อยนึงนะ
ชี้โหดชี้โหด
ชิงโหด
ดูด้วยดูหน้าคนตกด้วย
ดูหน้าคนตกด้วย
ลงปุ๊บกินข้าวมือเลยโอ้โหแคน
มืดว่ะ อืม
อ๋อไม่ไม่ขโมยกินเล็ก
ตกแป๊บเดียวกินคามือเลยครับ
เอาตัวไหมครับ
กระมงเหรอ
ๆวางไว้นะวางไว้นะเดี๋ยวผมตัด
คุณนี้ครับเอาตัวไหม
อ้าวแหกหมานครับมาแล้วครับตัวแรกครับ
ตัวไหนนะ
มงครับกระมง
โอเค ดีเลยเดี๋ยววางแป๊บเดียวนะ
เออลงไม้แรกครับไม้แรกได้ตัวเลยครับ
อันนี้ใส่ตะกั่วใช่ไหม
ก็เหมือนกันนั่นแหละพี่
สุดยอดพี่น้อง มืดหน่อยนะแก้ว
แก้ว
เดี๋ยวแซมจัดแล้วครับหนึ่งตัวครับ มีตอดมีตอด
คือไหม
ตอดนิด
เราเรา
ๆโนน
เรา
ตัวน้อยอ่ะ ตัวน้อย โดนแล้วครับโดนแล้วครับแต่ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ วิ่งอยู่
ใจเย็นใจเย็นนั่นแหละ
<laughs> วิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่ เอกได้วิ่งหมุนขวาเป็นยากว่ะ เอามาเล่นดิ หมุนขวายาก
เล่นไหมเล่นไหม
หมุนขวายาก ผมต้องหมุนซ้ายนะครับจับหมุนซ้าย หมุนยากหน่อยให้แซม หมุนเล่นต่อ ติดแล้วครับติดแล้วครับตัวแรกครับ ตัวแรกของเอกไดวิ่ง <laughs> ดูปลาอะไรนะครับลุ้นดูครับตัว
มันกระเด้ากระเด้าตัวนี้
เออ
แปลกๆมัน
วิ่งดึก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 
รัวๆ
โดนสองตัวเปล่า
มาแล้วครับเนี่ย
มาแล้วครับเหม็นขาวๆอยู่นู่นนะฮะ มืดหน่อยครับ เอาเกยเปล่า กระมงเหมือนเดิม
มงเหมือนเดิม
ไม่แรงเท่าไหร่นะไหน อ่าตัวที่สองตามมาครับ ต้องเอาเบ็ดออกกันนะ ไอ้มาแล้ว
ใส่โลใส่โล
ไซโลครับไซโล
ไปไหมพี่
อ่าดูน้องพอดน้องพอดก็ลุ้นใหญ่ครับ จดใจจดใจจ่อกับเบ็ดนะฮะ อยากงัดใช่ไหมอยากงัดใช่ไหม
ขอเป็นหมุนซ้ายแล้วกัน
ผมเป็นหมุนซ้าย นี่ผลงานของเรา
ยิงแบบไหน
มาแล้วนี่ผลงานของเรานะครับ มงครับข้างปานตัวนึงครับจัดไปครับ ขึ้นมาเยอะขึ้นงัดขึ้นแล้วก็หมุนปึ๊บเออ
เออค่อยค่อยเออเออถ้ามันดึงก็ดึงขึ้นก่อนตามแรง
เออ ถ้ามันดึงก็แข็งไว้หมุน
ข้างล่างเล่นๆก่อนเออเหลือตัวใจ
หมุนลงมา ลงมา ลงมา
แสดงว่าต้องจ้องมือมันเป็นยังไงมันนี่เลย
หมุนมา ดึงมา
อยู่กับคนตกนี่
หมุนมา เออ
เนาะเจ๊เนาะ
เออ
อยู่กับคนตกนี่เนาะ
<laughs> นี่น้องพอดเอาแล้วครับน้องพอดเอาแล้วครับวันขึ้นมาวันขึ้นมาดึงมา
โอ้ยพอมันธรรมดาที่ไหนแล้วเฮ้ยใจเย็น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 
ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวใหญ่นะครับปลาน้องพอดครับ
เอามาวัดใจเย็น
โอ้
ว่าตัวใหญ่
ปลาสากครับปลาสาก
เอาไอ้สากที่ว่า
ไอ้สากไอ้สากหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาเออฮอฮอไว้เดี๋ยวให้แซมมาตักเอาให้
ลงคลอง
ติดแล้วครับบอกแล้วครับจับจับคันไว้ลูก เออจับคันสองอันนะไม่ต้องยกเอาไว้แค่นั้นแหละเออเดี๋ยวแซม ปลาสากปลาสาก
เอามาโอ้ยบอ้กแล้ว
โอ หลุด หลุดไปจนได้ โอ้ย เสียดายเลยเสียดายไหมครับ โอ้ไหนดูหน้าดิโอ้โห หลุดไปเลยนะแซมมาเนาะเอากระชังมาช่าเนาะ โอ้ หลุดเอาไหมเอาไหม เอาแล้วครับหลังเรือครับหลังเรือเอาแล้วครับเออ ครับหลังเรือครับหลังเรือครับ มืดหน่อยครับพี่น้อง ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับออกอยู่ครับออกอยู่ครับ ติดคันนี้มา เอาเยอะขึ้นมาครับ โอ้ยออกครับออกครับโอ้ยตัวนี้มีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์ ออกครับออกครับ
ไฟน่าจะใหญ่เนาะ
ไม่ใช่วะ
น่าจะใหญ่ ใหญ่
<laughs> หลังเรือครับ เอ้ยมี
อุ้ยออกเลย
ออกอยู่ออกอยู่ออกอยู่ ตัวนี้มีไซส์แน่นอนครับ ลุ้นดูกันครับเป็นปลาอะไรนะ
ภาษาภาษา
พอดก็
โอ้ยเจ้า
พอดว่าปลาอะไร
สาก
ปลาสาก เพราะว่าไม่ใช่ถ้าปลาสากมันต้องวิ่งขึ้นบนไม่กดลงไปข้างล่าง
อะไร
ไอ้เก๋าเปล่า
ผ่าน ผ่านแล้วเนี่ย
มง
โอ้ไอ้
มงทองแดง
ขอสวิงหน่อยพี่มีวิงนะ
หญิงเนาะ
โอ้ยไอ้
เออไอ้เกยครับ
อังเกยมีขอสวิงนะครับ
ไอ้เกยเกยสมิงมาสมิงมา
เอ้ยเอ้ย
ไหนลบลบลบ
อังเกยไซโล
ไอ้เกยใช้สวยครับ
ไซสองโลได้มั้ง ได้ได้มั้ง
เอายังยังยังเอายกโอเค
น่าจะได้น่าจะได้สองอยู่มั้ง
<laughs> อังเกยหรือว่าข้างเอ้ยอังเกยอังเกยหรืออังจอวะที่มีจุดเนี่ย อังเกยหรืออังจอ
น่าจะได้ไซส์เคย
อังเกยใช่ไหม
ไซโลอยู่
ไซส์วะครับโอ้ตัวนี้มีไซส์บอกแล้วนี่ฮะ สวยงามครับอังเกยครับพี่น้องแก้วจัดไปครับยาวๆไป อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลางทะเลครับพี่น้อง ตื่นมายังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาเลย จะจะหกโมงเช้าแล้วนะครับ <laughs> ตื่นสายมาก อากาศเย็นมากเลย เมื่อคืนตกปลาก็ ปลาไม่ค่อยกินครับเงียบมากก็เลยพากันนอนหลับ เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาเอาพอแล้ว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 
มันติดไม้น่ะไอ้
ปลาดึงอะไรมันติดไม้ติดหินน่ะนะ <laughs> น้องพอดไม่เมาไม่เมาเรือนะนอนอยู่นู่นนะครับ ยังไม่ตื่นเลย <laughs> เดี๋ยวตกปลากันต่อพี่น้องจัดไปครับ เอาละครับ ตอนเช้าครับ โอ้ยมีกระโดดโชว์ครับ เอ้ย <laughs> ภาษากเหรอ <laughs> ก็อย่างกระโดดกระโดดโชว์อย่างกับกระทงแทงไงเนี่ย <laughs> นั่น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  กระทงแทงหรอ ทงแทงหน่อย
ตายเลย
ปลาไอ้นี่เปล่า
ใช่สามนะ
ปลาไอ้นี่เปล่า
โอ้ยเจ๊กเล่ง
เลยเด็กเล็กอยู่ว่าแล้ว
ตีมรกต
<laughs>
มรกตเดี๋ยวเพื่อนเลยมาได้ไง
ปลาปลาแหลมทุ่งครับปลาแหลมทุ่งปลาแหลมทุ่งบ้านเฮา <laughs> ช่างแซมกดปลาแหลมธงมาแต่เช้าเลยครับ
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
<laughs> ติดป่ะติดป่ะ
ติด
ติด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 กี่ตัว
อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ ปลาอะไรวะ
เซียนปลาเล็กครับเซียนปลาเล็กครับเจ๊มาเอาปลาเล็กโดยเฉพาะนะครับวันนี้ <laughs> เอาวัดเอาวัดเอางัด
ใหญ่นะเนี่ยปลาอะไรเนี่ย
ตัวโตนั่นเนี่ยตัวโตนั่นเนี่ย ดูโดนโดนเห็นขึ้นมาแล้วขาวจุนปูนมาแล้วครับ
โอ้ย
ไอ้นี่ไหมผมรถตัว
โอ้ยจุนพูนจุนพูน
โอ้โหตัวใหญ่เว้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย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 ่
นี มาอีกแล้วหนึ่งค่ะนี่
มาอีกแล้ ว <laughs> ระวังเบ็ดระวังเบ็ด วางลงวางลงแก้ว
เออ
แม่ครัวของเราทำอะไรครับหอมหอมเลย
ข้าวต้ม
นี่มีข้าวต้มข้าวต้มตอนเช้านะครับ
ข้าวหมู
นี่เจียวกระเทียมเจียวหอมชุยตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะฮะตรงนี้ครัว นี่แม่แม่ครัวเขาทำกับข้าวให้นะครับ จัดไปครับวันนี้สดข้าวต้มร้อนๆตอนเช้า โดนอีกแล้วครับบอสโดนโดนคันกล่องนะนี่ตัวนี้
เลือดเขากินเลย
เออลงไปกินเลย บอสบอกลงไปกินเลย
ใหญ่กว่าหน่อย
ตัวนี้ตัวนี้สายสายสวยอยู่ครับตัวนี้สายสวย
ใช่ที่ดึงแล้วก็รู้แล้วมันใส่ใช้ได้อยู่
นี่ปลาเก๋าครับปลาเก๋า
โอ้ใช้ได้อยู่นะ
โอ้โห King of แต่
<laughs>
นิ้วนิ้ว อ๋อครับ
หย่อนลงไปแล้วครับซิมิกิ น้ำประมาณสิบกว่าเมตร ถ้าเอาชุดดำน้ำมานี่ดำได้เลยเนี่ย นั่นนั่นโดนแล้ว โดนแล้วครับ นี่โดนแล้วเดี๋ยวดูนะครับปลาอะไรไม่รู้ ซิมิกิโดนมาแล้ว โดนกี่ตัวดูนะครับลุ้นดูครับ <laughs> โอ้ยโคตรเก๋าอ่ะ
เอาคนโนด้วย
เออขวดนมกระจายครับ เออ เอาเร็ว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 
ไปแล้ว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 
เอาแม่
เอาเลยตายเอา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 
เอาเร็ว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 ขันโกงกันนะวิ่งเร็ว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 
เอาไม่เอาแล้ว
หลุดแล้วมั้ง
เอาดึงดิ
โอ้ ไม่มีใครดึงเลย
ข้าวต้มก่อน
เอาเลยครับนัดเลย
เอาอยู่ครับบอสอยู่
เอามากินข้าวต้มมาเสร็จก็ได้
เออ ต่างคนต่างจับเบ็ด ไม่มีใครเยอะ
ระวังใครไม่กลัวปลาดึง
เอออ่าได้แล้วครับหนึ่งตัว
ขอบคุณมากนะที่รออยู่เด้อ
<laughs> ขอบคุณมากๆที่รออยู่บอสบอก ผมได้ปลาเก๋าครับ อันนี้เขาเรียกว่าปลาเก๋าถ่านนะครับตัวใหญ่มาก <laughs> เออเนื้อมันนิ่มมากเลยครับ ปล่อยมันไป แม่ โตวันข้างหน้าเดี๋ยวจะมายิง
ทิ้ง
อืม
ปลดเอาทิ้งกันนะ
มันมายังไงเนี่ย
ขอ
หอฉลาม
เอาฉลาม
มูลปลามอง
ปลาช่อนทะเลเลยป่ะน่ะ
อืม
นี่จะเป็น
เอาไปให้เจ๊เพี้ยนหมด
มื้อปลาสากนะครับ
อืม
ข้าวต้มปลาสาก
ปลาโคกไม่มี
มาได้ไงวะ
มีแต่ปลาสากนี่แหละ
มาฉลามอ่ะ
ไปซิดยังไงยังไงเขามาเอาฉลาม
กินข้าวต้มกันครับพี่น้อง
ครับผม
ข้าวต้มเช้าครับ ข้าวต้มหมูกับปลาสากผสมกันนะ นี่ครับเนื้อปลาสาก
คุณวินอะไรไปนะเอาคุณวินไปนะ เอาไป กินรถ
นี่ นั่งกินข้าวต้มตอนเช้า กลางทะเลครับบรรยากาศนะครับ เสียตังค์สองหมื่น กินข้าวต้มอยู่กลางทะเล
บรรยากาศ บรรยากาศหมื่นล้าน
เออ อยู่ไหม พอพอไม่ต้องวัดดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาปั่นขึ้นมายกยกเยอะแล้วก็ปั่นเออ ค่อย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 เล่น ค่อยค่อยเล่นค่อยๆเล่น ถ้ามันดึงก็ตั้งคันไว้อย่าไปสู้มัน เออ ติดอยู่ไหม เยอะขึ้นมาเยอะขึ้นมา
กันดูเห็น
เออคันเบ็ดตกน้ำ เออ นี่ มาแล้วครับ
นี่แหละสิ่งอยากได้พอดีเลย
ปลาเลย
รอยสายครับ
เออ
เดี๋ยวทู เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวแรกของน้องพอดครับ เมื่อวานไม่ได้ไอสากหลุด คันไหน อะไร โอ้ เฮ้ย น้องพอดอะไรวะ โอ้ยพ่อตื่นเต้นมากเลยได้กี่ตัวลูก โอ้ย ลงไปได้ติดทุกตาเลยเนี่ย โอ้ ติดทุกตาครับ
แป๊บเดียว
สุดยอดสุดยอดยกมือยกยกบ้างหน่อยสุดยอดไหมโอ้ ว้าสุดยอดสุดยอด โอ้
ไปลงไปลงไปยังไม่ถึงสิบวิเลยเว้ย
ดีใจ เว้ยกินมดทุกตาเลย ข้างหลังเด้อข้างหลังเด้อ
ตอนตอนแรกนึกว่าปลาเก๋ามันมันวิ่งวิ่งเลย
อ่ะปลาน้อยเยอะตรงนี้ โอ้ใจเย็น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 
เดี๋ยวต้องอะไรจะขาดไหม
โอ้ยกินเหมือนกันพอดพอกินเหมือนกัน โอ้น้องพอดเยอะใหญ่เลยครับ พอดเยอะใหญ่เลยครับ โอ้โห
อีกแล้ว
โอ้ยพ่อได้ตัวเดียว ผมพ่อได้ตัวเดียวของน้องพอดปรับปั่นขึ้นมาลูกปั่นขึ้นมา ผมพ่อได้ตัวเดียวนะ ดูของน้องพอดครับโอ้โห
เต็มเลย แล้วด้านล่างเต็มเลยด้านหลังเนี่ย เออ
เต็มเบ็ดอีกแล้ว
เขาเรียกว่าโอ้โหไป เมื่อกี้เห็นไหม
เออพ่อเห็นหย่อนลงไปแป๊บเดียวอะไรกินไวเกิน
ไม่ไม่ถึง ไม่ถึงสองวิอ่ะ
อืม
เป็นแนวหมาดิ
มันกว่าเดิมเลยใช่ไหม
อืม
จับไว้จับไว้
ลำจะปวดแขนเลย
อืมลำจะปวดแขนเลย เราไม่ต้องใส่เหยื่อนะ
ไหนลองดูดิ เหมือนมีตัวใหญ่ป่ะ
หื
มองไม่ถึงหลัง
ก็หินอยู่หลัง ไม่ต้องใส่เหยื่อด้วย
นะลุกลุกลุกมาลุกมา โอ้ย
อ๋อ เอาโยนลงไปรถ
ไว้
ฮึบปล่อยลงไปเลย มาพ่อปลดปลาพ่อก่อน
นี่ตรงนี้แหละลงไปกินแน่นอนเชื่อ
จริงอ่ะ โหดเกินลงไป กินสี่ตัวห้าตัว
อีกแล้ว
โอ้
ไม่ใส่เหยื่อละพี่เอก เอาปลาหมึกจับใส่หนึ่งเฮโอ้ไม่ยัดใส่เหยื่อเลยพี่
ใส่มั่งใส่อยู่ ดูของพอสนี่ได้กี่ตัวตัวนี้รอบนี้ตัวเดียวมั้งพ่อว่ะ
ตัวเดียวเลยวะ
เออ ต้องใจเย็นอย่าปล่อยให้มันกินจังหน่อย
ไม่รู้กิน
นั่น ติดแล้วเนี่ย
ใส่เหยื่อเลยนะ มันใส่ มันพอเลย โอ้ปลาหมึกในเกี่ยวเนี่ยเล็กๆกับเกี่ยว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 เนี่ย ให้หย่อนลงไป ลงไปหย่อนจะหย่อนใกล้กันเหรอหย่อนนี่ก็ได้
ติดแล้วครับเอาไว้นี่ก่อนครับ
ให้มันกินให้เต็มเลยป่ะ
อืมมันกินเต็มก่อน พอดปลดได้ไหมโอ้โหปลดปลาเองก็ได้ครับเก่งมากงั้นพ่อ เหยื่อปลาพ่อก่อน พ่อเราต้องมีสองว่ะรอบนี้ของพ่อ ปั่นมาแล้วครับ
โอ้โหแล้วแม่งดึงกลางนี่เลย
โอ้ยตัวเดียวว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> โอ้โหข้างหลังก็สุดซอยครับแต่ตัวใหญ่ด้วยครับสุดซอยครับหลังนะ <laughs> เออข้างหลัง เอ้ยโหนู่นเหรอ
ปลาใหญ่คืนนี้ปลาใหญ่แน่นอน
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้หลายตัวแน่นอนครับหนักย่องย่องเลยครับน้องพัด
ตัวตัวใหญ่ด้วย
วัดใหญ่เลยครับ
อ่ะอันนี้ไหมเฮียนะ
ไหนไหนเอาเหยื่อปัดไปให้เจ้าหน่อย
เออก็งั้นแหละ
อู้
น้อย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 
อุ้ยเก๋า
โอ้ยได้ปลาเก๋าด้วย
เนี่ยดูหน้า
โดดลงไปถึงที่ไม่ได้ปลาเล็ก
บู
โอ้ เดี๋ยวพวงมาอีกแล้วครับวัด
ไม่เต็มไม่เต็ม
ไม่เต็มครับสี่ตัว ระวังมือลูกระวังมือโอ้โห ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย ปวดแขนหรือยัง <laughs> เริ่มปวดแขนแล้วนะครับ พอบอกเริ่มปวดแขนแล้วครับ อันนี้ก็เป็นบัวหิมะนะครับ อันนี้ก็สั่งตรงมาจาก ดอยอ่างขางนะ มากินถึงจันทบุรีนะ เดี๋ยวปอกก่อน นี่พี่น้อง บัวหิมะนะฮะ สีน้ำผึ้งเลย หวานฉ่ำ สดชื่นครับ มีประโยชน์ด้วย สุดยอดเลย แล้ว
ใจเย็น
รอชมปลาครับตัวนี้ครับ
เก็บคันเก็บสายใครก่อนไหมเก็บ
ไม่ต้อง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 
เก็บสาย
ไม่ต้อง
เก็บสายก่อนเดี๋ยวพันเดี๋ยวพัน
ไม่ต้องไม่ต้องมันออกนี่มันออกขวาไม่ต้อง
ลุ้นดูกันครับ ปลาใหญ่ครับปลาลอยครับลอยปลาทูครับเอ๊ะตัวเนี้ย
ปลาทูหมึก
อะไรมันทำไมมันเข้าข้าง
อ่ามาเลย
ผ่านมาเลย
หนักขวดหรือเปล่า
ขวดมันหลุดแล้วมันทำไมลอยมา
เออลอยมามันดีได้ละอะไรก็ได้ให้มันได้
มันกระโดดอ่ะ
ร้อยแล้วร้อย
เกาะข้างหรือเปล่า
เออติ๊กเล้ง
แหวน
เต็กเล้ง
เต็กเล้ง
สากแหวนสากแหวน
เหมือน
เต็กเล้ง
หางนี่เกาะหางมาเนี่ย
นึกว่าอินซีหูลอกลั่น
ลอกลั่นคันโกง
เฮ้ยมัน
ไปดาบว่ะ
สากแหวน
มันไม่โดนมาพันมาสองตัวงั้น
ปิดสายใครด้วย
สากแหวนสากเลยเอาอะไรก็ได้สากเลย
เจอไอ้
มันไปเกาะได้ยังไง
อินซีมรกตอีกแล้วครับ
มันจะรุดเลยรุดลังไปไว้ ติ๊กเลย ยิงยิงแน่น่ะ
ร้อยสายอย่างดี
โอ้ชักมันโดน
ตายแล้ว
ชักดิชักดิ
มันจะรุดมันจะ
เกาะเลย
เลย
สักเลย
แม็กนี้
ไม่ชักเหรอ
อะไร
ก็อะไร
ปลาอินทรีมรกต
ปลดปลดปลดเชือกนี่ก่อนมุ้ย
กำลังเข้าฝั่งครับตอนนี้ ปลาที่ตกได้ก็จะมีแต่ปลาเล็ก อย่างนี้นะครับ นี่
พี่ฝากฝากไอ้คนนี้ไปต่อคืนนึงได้ไหมเดี๋ยวผมรับ
ปลาใหญ่สามนี่แค่นี้แหละปลาใหญ่ ตรงนั้นก็เป็นปลาเล็กปลาน้อย คลิปนี้ก็นี่นะครับต้อง ขอบคุณบอส
ไปเลยครับ
ขอบคุณมากครับที่ พามาเปิดประสบการณ์นะ แล้วก็นู่นนะครับเสี่ยแซม แล้วก็กลับบ้านโคราชครับขับรถกลับโคราชต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีภารกิจ
ครับ
ตอนแรกว่าจะไป ต่อที่ชลบุรีแต่ว่าเอ่อ มีธุระนะครับต้องไปต่อก็เลยไม่ได้ไปเดี๋ยวมารอบหลังเดี๋ยวไปชลบุรีไปลงหลักหอย
ถอยถอยหลังมาไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวลากันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันพี่น้องสำหรับทริปนี้ก็เป็นทริปสนุกสนานของเด็กๆกันครับหาตกปลาเล็กตกปลาน้อย
เดี๋ยวเอารถมาคันหนึ่ง
ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ
ไปแล้วเดี๋ยวเอารถไปจอดหัวสะพาน
เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุปกรณ์